สวัสดีครับนานะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ ก็ผม กลับมาแล้วนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ พอดีว่าติด ราชการทหารกองเกินนะครับ ก็ผมก็สมัครไปนะครับ เป็นอยู่หลายเดือนอยู่ครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาบอกว่า กลับมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปการตกกุ้งตกปลาให้นานาได้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก็ พอดีติดภารกิจทหารกองเกินครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยครับ ก็ หายไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ ก็วันนี้ก็กลับมาแล้ว ก็ไม่ได้ทิ้งนานาไปไหนนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ต่อไปก็จะเริ่มทำคลิป การตกกุ้งตกปลาให้นานาได้ชมกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับสำหรับการติดตามของนานาหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดู YouTube เลยครับ ก็ บางเม้นต์ก็ตอบมั่ง บางเม้นต์ก็ไม่ได้ตอบนะครับ ก็ ขอบคุณขอบใจสำหรับการคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลานะท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับ ว่ากลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำคลิปอีก ไม่กี่วันนี่แหละครับ ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ